ชวนน้องๆมาเตรียมตัวสอบ Physics A-level กันในซีรีส์เตรียมดีไม่มีตุย และวันนี้นะคะเราเสนอเป็น episode แรกค่ะ เรานะคะจะพาน้องๆมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกราฟการเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องฮอตฮิตออกข้อสอบแทบจะทุกปี เป็นสมาชิกของบท Linear Motion หรือว่าบทการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะคะ ถามว่าในเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวตรงเนี่ยเขาชอบออกสอบหัวข้ออะไรบ้างนะคะ topic หลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของปริมาณการเคลื่อนที่นะคะพวกการกระจัดความเร็วความเร่งนะคะ topic เรื่องของสมการการเคลื่อนที่สูตรสุวัตนะสูตร S เท่ากับ VT นะพวกนี้นะคะ และตบท้ายมักจะออกเรื่องของกราฟนะคะการที่เราเนี่ยจะเตรียมสอบเรื่องของกราฟได้แปลว่าเราจะต้องมีความรู้ของ2 topic ก่อนหน้ามาแล้วเป็นอย่างดีนะคะเราลองมาดูกันว่าลักษณะของคำถามที่ถามในปีล่าสุดนะคะ ถามอะไรกันนะ ทันทันแทนนะคะคำถามของเราถามว่าวัตถุนะคะก็เคลื่อนที่ในแนวตรงเขาบอกเลยว่าเป็นแนวตรงนะคะ โดยเริ่มจากหยุดนิ่งมาก่อนนะคะตอนแรกหยุดนิ่งแล้วค่ะ แล้วความเร็วเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาต่างๆนะคะ แสดงออกมาเป็นกราฟในภาพนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าแกนกราฟนะคะ แกนตั้งบอกถึงความเร็วนะคะ แกนนอนบอกถึงเวลานะคะ ทีนี้คำถามเข้ามาโฟกัสตรงนี้ค่ะว่า ความเร่งเฉลี่ยของวัตถุนี้นะคะในช่วงวินาทีที่ 5 นะคะถึงวินาทีที่ 25 มีขนาดกี่เมตรต่อวินาทียกกำลังสองค่ะ น้องๆเคยเป็นกันไหมคะว่าแบบเวลาเราจะทำโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยเราไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือบางคนรู้ว่าเริ่มยังไง แต่ก็แบบเอ้ยมันจะไหลไปทางไหนต่อมันจะต้องเอาอะไรมาใช้คิดคำนวณข้อนี้ให้มันได้คำตอบ จะแก้ปัญหาข้อนี้ยังไงให้มันจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟาร์มก็เลยนั่งคิดไปนั่งคิดมางั้นเราช่วยนักเรียนในการทำ guideline ขึ้นมาดีกว่า เป็น guideline ที่จำง่ายๆนะคะนึกทีไรใช้มันทีไรก็พาเราไปสู่คำตอบได้ นะคะ เทคนิคนี้นะคะ ขอเรียกคือเก๋ๆเรียกชื่อเก๋ๆว่า PVCME มันจะได้จำง่ายไงนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับ กรอบนำทางในการที่แบบเวลาเราเจอปัญหาฟิสิกส์แต่ละข้อเนาะเราค่อยๆคิดนะคะไปตามเนี้ยทีละ step ทีละ step นะคะมันจะพาเราไปสู่คำตอบได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะฝึกใช้ PVCME นะคะตลอดซีรีส์ที่เราจะมาเจอกันในรายการนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะพบว่าอีกหน่อยเราจะแก้ปัญหาแบบอัตโนมัติเลยอ่ะมันจะค่อยๆไปตาม step เนี้ยอัตโนมัติได้เลยนะคะเรามาดูที่อักษรตัวแรกค่ะ ก็คือตัว P นะคะ P คืออะไรนะเวลาที่เราอ่านโจทย์อะไรเงี้ยอย่าอ่านไปเรื่อยไปแบบ อ่านไปเรื่อยๆมันไม่ได้ get อะไรเลยอย่างเงี้ยมันเสียเวลานะคะ เราควรจะรู้ว่าเขาโฟกัสไปที่คำถามอะไรนะคะงั้นตัว P ของเราคือ problem knowing problem knowing ก็คือการที่เรารู้ว่าเขาโฟกัสคำถามไปที่ตรงไหน อย่างข้อนี้เห็นชัดเจนเพราะพี่ฟาร์ม <laughs> แอบแบ่ง paragraph มาแบบชี้นำเวอร์นะคะคำถามอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ความเร่งเฉลี่ยเวลาเราทำโจทย์พอเราเจอคำถามปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไฮไลท์ไปเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะทำเครื่องหมายนะคะจะใส่ question mark เจรีหรือใส่ดอกไม้จันทน์อะไร <laughs> แล้วแต่เลยนะคะเราก็จะได้ย้ำตัวเองไงว่าเราอย่าหลุดไปจากประเด็นคำถามนี้นะเราต้องพยายามหาสิ่งนี้นะฮะสำหรับข้อนี้คือต้องการหาความเร่งเฉลี่ยนะคะความเร่งเฉลี่ย ทีนี้เรา อาจจะเขาเรียกว่าใส่ใจนะฮะกับขอบเขตของปัญหานิดหนึ่งอย่างข้อนี้เขาไม่ได้ถามความเร่งของตลอดทั้งเหตุการณ์แล้วก็ถามความเร่งเฉพาะอะไรคะวิที่ 5 ไปจนถึงวิที่ 25 นะฮะแสดงว่าเขาสนใจเนี่ยค่ะอยู่ในกรอบเนี่ยค่ะเหตุการณ์ในกรอบเนี่ยซึ่งมันคือเฉพาะท่อนกราฟที่มันเฉียงลงตัวนี้ถูกปะเราอาจจะเอาปากกาสีหรือเอาอะไรไป แต้มไว้เลยแต้มไว้เลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากเลยนะคะคืออ่านเอาเรื่องจนเรารู้ว่าคำถามอยู่ตรงไหน คำถามอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็มีขอบเขตของคำถามอะไรบ้างที่เราต้องโฟกัสนะคะหลังจากที่เราจัดการตัว P เสร็จเรียบร้อยแล้ว problem เรารู้ละ problem อยู่ตรงไหนนะคะเราก็มาที่ตัว V นั่นก็คือV เนี่ยมันคือการที่เราอ่านนะอ่านแล้วเราเห็น story นั่นเองค่ะ visualizing story นะคะคือการมองเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง เข้าใจในการดำเนินไปของเหตุการณ์เพราะเรียกว่าข้อนี้ค่ะมันเป็นข้อแรกเอามาคุยกันนะก็เลยไม่ได้เอาข้อที่มันยากเกินไปข้อนี้เราอาจจะไม่ต้องวาดรูปก็ได้เราพอนึกภาพออกในหัวเลยถูกไหมว่าตอนแรกเนี่ยวัตถุมันก็นิ่งๆอยู่ถูกไหมคะพอมันนิ่งเสร็จแล้วทำไมคะมันก็เริ่มมีความเร็วอ่ะนี่ความเร็วมันก็เปลี่ยนไปตามกราฟดังนั้น story มันอยู่ที่กราฟค่ะโจทย์เรื่องกราฟเนี่ยค่ะคือการ visualize เหตุการณ์จริงอะค่ะ ให้มันสอดคล้องกับไอ้เจ้าเส้นยึกยือยึกยือที่เขาให้มาดังนั้นเราต้องมีการเขาเรียกว่าความสามารถในการแปลนะแปลความหมายกราฟเนี่ยค่ะเขากำลังบอกการเปลี่ยนแปลงความเร็วเมื่อเวลาเปลี่ยนไปถูกไหมคะเวลาเนี่ยมันดำเนินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆวิที่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆถูกไหมคะงั้นความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันหยุดนิ่งเห็นไหมคะความเร็วเป็นศูนย์ถูกต้องละตรงกับประโยคนี้เลยเนี่ยหยุดนิ่งหยุดนิ่ง นะคะแล้วทำไมคะความเร็วเราก็เพิ่มขึ้นค่ะเพิ่มขึ้นค่ะคุณน้องเห็นไหมคะจนไปที่10 เมตรต่อวินาทีเห็นค่าตรงนี้นะคะเนี่ยความเร็วจาก0เพิ่มไปที่10ถูกไหมคะแล้วก็จากนั้นทำไมความเร็วลดไปเรื่อยๆๆๆลดนะคะเนี่ยความเร็วลดจนกระทั่งตรงเนี้ยจุดเนี้ยความเร็วเหลืออะไรคะลูก ความเร็วเหลือศูนย์ ถูกต้องพอความเร็วเหลือศูนย์เสร็จแล้วเป็นไงคะ ความเร็วลงไปสู่แดนที่มันเป็นค่าติดลบซึ่งเราก็เรียนมาแล้วนะว่าความเร็วอ่ะมันเป็นเวกเตอร์ไง ถ้าตอนแรกน่ะค่ามันเป็นบวกพอลงมาอยู่ตรงเนี้ยค่ามันกลายเป็นลบแปลว่าวัตถุมันเคลื่อนที่กลับทิศทางเดิม นะฮะกลับกันกับทิศทางเดิมแปลว่าครั้นี้อาจจะข้างหน้าอันนี้ก็กลายเป็นข้างหลังนะฮะและที่จุดที่ความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยคือวัตถุมันทำไม มันหยุดนิ่งมันวกตัวไงใช่ไหมคะมันวกตัวเนี่ยจะไปไปไปพอจะยูเทิร์นปุ๊บต้องหยุดแป๊บนึงก่อนแล้วถึงจะยูเทิร์นกลับมาได้เนี่ยพอเราเห็นภาพทุกอย่างที่มีอยู่ในหัวปุ๊บแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องสนใจเหตุการณ์ตอนวิที่5ถึง25เท่านั้นนั้นเนี่ยจบแล้วค่ะนี่คือขั้นตอน visualizing story จะไม่ต้องวาดรูปก็ได้แต่ถ้าโจทย์ซับซ้อนแล้วมันมีหลายเหตุการณ์ต่อกันอะไรเงี้ยอาจจะจำเป็นต้องวาดรูปในข้อต่อไปนะคะอาจจะพาไปวาดรูปนะคะ ขั้นตอนตัว V เรียบร้อยนะคะ P problem knowing V visualizing story นะคะ visualize visualize นะคะมาถึงขั้นตอนตัว C ค่ะนี่แหละค่ะหน้าที่ของความรู้ทางฟิสิกส์นะฮะมันจะมาในขั้นตอนตัว C นี้หลังจากที่รู้เรื่องราวหมดแล้ว แล้วไงอ่ะ สิ่งที่ต้องการอ่ะมันใช้ concept ฟิสิกส์อะไรมาในการหาคำตอบอันเนี้ยค่ะมันต้องมาจากการเรียนฟิสิกส์ให้เข้าใจ ถูกไหมแล้วมันต้องแบบฝึกทำโจทย์ซ้ำๆบ่อยๆหน่อย มันจะรู้ว่าอ๋อเจอปัญหานี้ดึง concept นี้นะมาใช้ เจอปัญหานั้นนะดึง concept นั้นมาใช้นะคะ ขั้นตอนตัว C คือ conceptualizing ค่ะ เอา concept ทางฟิสิกส์เนี่ยดึงออกมา อย่างข้อนี้เรารู้เลยว่าคำถามมันคือความเร่ง concept เกี่ยวกับความเร่งคือมีอะไรบ้างอะใช่ไหมคะเราก็พากันไปดูกันนิดนึงโอเคไหมคะในเรื่องของความเร่งเฉลี่ยค่ะ concept อะไรนะในข้อนี้ที่เราจะต้องดึงความรู้ออกมาให้ได้นะคะนั่นก็คือเราก็ไปดูที่คำถามไงคำถามก็ถามเรื่องของความเร่งเฉลี่ยแล้วก็ดึง concept ความเร่งขึ้นมานะฮะ concept ของความเร่งนะคะก็คือเรื่องตัวแปร a acceleration ถูกไหมคะความเร่งเนี่ยโดยนิยามของมันนะคะก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปใน 1 หน่วยเวลาอ๋อนะฮะเนี่ยคือความเร็วที่เปลี่ยนไปใน 1 หน่วยเวลานะฮะสูตรมันมาทันทีเลยพอเรานึกออกว่ามันคือนิยามอะไรถูกไหมคะนะความเร่งนี้นะคะก็คือ delta v ค่ะส่วนด้วย delta t เราเห็นว่าข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็นกราฟ ซึ่งในแกนดิ่งคือความเร็วก็คือ v นั่นแหละนะคะส่วนแกนราบคือเวลาก็คือตัวอะไรคือตัว t นั่นแสดงว่าเขากำลังให้ข้อมูลเนี่ยที่มันโยงกับสิ่งซึ่งเป็นวัตถุดิบที่จะเอาไปหาเป็น a ได้ จริงไหมแล้วเราจะหาด้วยเครื่องมืออะไรล่ะ ในเมื่อมันมาเป็นกราฟเส้นตรงอะเธอ กราฟเส้นตรงนะบอกเลยเมาส์เลย ข้อสอบออกกราฟเส้นตรงบ่อยมาก แล้วก็มักจะทำมาหากินอยู่กับ 3 สิ่ง 1 คืออ่านค่าแล้วมีกราฟแล้วก็อ่านค่าให้เป็น get x and y อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่ 2 ต้องหาความชันให้เป็นนะคะและอันที่ 3 ก็คือต้องหาพื้นที่ใต้กราฟให้เป็นนะคะ ถ้าเราทำได้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะบทไหนก็ตามเรื่องกราฟน้องเก็บได้หมดนะคะในข้อนี้เราจะเห็นเลยว่าถ้ามันมีกราฟเส้นตรงมา 1 เส้นนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ของกราฟ VT เนี่ยนะกราฟ VT เนี่ยนะเราจะพบว่านะคะเราจะพบว่า เราหาความชันออกมานะคะ เราจะได้ว่าแกนดิ่งของมันเนี่ยคือค่า delta v ส่วนค่าการเปลี่ยนแปลงในแกนราบเนี่ยมันจะเป็น delta t อีกทีนึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงของค่าในแกนดิ่งมันจะเป็น delta v ถูกไหมฮะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงค่าในแกนราบมันจะเป็น delta t ซึ่งเมื่อเราเอาผลการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ของแกนดิ่งหารด้วยแกนราบมันคือนิยามของการหาความชัน ถูกไหมฮะ มันคือความชัน ดังนั้นก็เลยเราก็เลยรู้ว่า เฮ้ย นี่ไง สิ่งเนี้ยคือค่าการเปลี่ยนแปลงแกนดิ่ง หารด้วยค่าการเปลี่ยนแปลงแกนราบ แกนราบค่ะ แกนราบ นะคะ แกนราบ มันก็ออกมาเป็น โอ้ มันก็หามาจากความชันนั่นแหละ ถูกไหม นะคะ เราก็เขียนเลยค่ะคุณน้องขาว่าสิ่งนี้มาจากความชันค่ะ ของ กราฟ VT มันอาจจะรู้สึกฝืดๆหน่อยในการคิดครั้งแรกค่ะ แต่ว่าพอเรามานั่งทำโจทย์บ่อยๆบ่อยๆเข้าเราจะเห็นว่าเฮ้ยเจอกราฟ VT ใช่ไหมเจอกราฟ VT ใช่ไหมเนื่องจาก V delta V หาร T มันคือ A อ่ะการหารกันคือการหาความชันของกราฟนี้แล้วความชันคือ A เลยค่ะพอเราอีกหน่อยเราเจอกราฟ VT ปุ๊บเรารู้เลยว่าอ๋อจะเล่นเรื่องความชันคือ A ความชันคือ A กับชันละ C ฉันก็จะตั้งหน้าตั้งตารอคำถามเธอ get ไหม ได้นะคะงั้น concept มีแค่นี้เองเนี่ยดึงออกมาละนะฮะเราไล่ตาม step PVC นะ P problem ใช่ไหมคะโฟกัสที่คำถามนะคะ V คือ visualize เรื่องราวต้องรู้เรื่องนะคะ C คือ concept ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นมาดูที่ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือตัว M ค่ะ ตัวอักษรถัดมาคือตัว M นะคะไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่ไล่ concept ฟิสิกส์ถูกไหมคะในตัว C ถูกไหมคะ เราก็เอาคณิตศาสตร์ไปยัดลงไป เรื่องราวต่างๆ เขาจะให้ค่าให้นั่นให้นี่มา เอายัดใส่โมเดลทางฟิสิกส์เมื่อกี้ที่เรานึกออกค่ะนะคะ ขั้นตอน M ก็คือ mathematizing ค่ะ mathematics นั่นเองนะคะ เราก็ลองทำกันเลยดีไหมลงมือทำค่ะ คือตัวคณิตศาสตร์ตัวยังไงมันก็แยกจากฟิสิกส์ไม่ได้หรอกนะคะ น้องคือ <laughs> เรียนฟิสิกส์แล้วเนี่ยมันต้องใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือในการหาคำตอบจำเป็นต้องได้ด้วยนะคะ ฝากไปฝึกคณิตกันด้วย ในข้อนี้นะคะการเอาเรื่องราวต่างๆ เอา concept ฟิสิกส์มายัดคณิตศาสตร์ใส่เข้าไป มันก็มาจากสิ่งที่เรารู้แล้วนะคะว่าเราต้องการความเร่งถูกไหมฮะซึ่งความเร่งนั้นหาจาก slope ของกราฟนะคะเราเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะเอาข้อมูลจากวิที่5ถึง10วิที่5นะคะวิที่5ถึง25 เท่านั้นนะดังนั้นเส้นกราฟที่เราจะเอามาใช้ในการหาความชันมันก็คือเส้นนี้แหละ ถูกไหมพี่ mark สีฟ้าให้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดนะ เราก็มาหา slope ของข้อนี้กันนะคะ ภาพนี้กันนะคะ เราก็จะพบว่าเวลาเราหา slope เนี่ยง่ายสุดเลยนะคะ ก็คือเราหาการเปลี่ยนแปลงของแกนดิ่งหารด้วยการเปลี่ยนแปลงของแกนราบ ถูกไหมคะอันนี้ก็คือฝึกมาตั้งแต่มต้นม .4 แล้วม .6 เนี่ยเราก็ได้ใช้นะฮะ ก็ค่าการเปลี่ยนแปลงในแกนดิ่งคือตรงนี้ ถูกไหม ตรงนี้นะฮะ ค่าการเปลี่ยนแปลงในแกนราบคือตรงนี้อาจจะเขียนมันออกมาก็ได้นะแกนดิ่งอยู่นี่แกนราบอยู่นี่นะคะค่าการเปลี่ยนแปลงในแกนดิ่งเนี่ยดูได้ตาเปล่าได้เลยนะฮะจาก 10 ลงมาที่ลบ10 มันมีการลดค่าลงมาถูกไหมคะ10 มาที่ลบ10 แปลว่ามันลดค่าหรือด้อยค่าลงมา 20 แต้มค่ะ ตัวนี้พี่เขียนเป็นลบ20นะฮะส่วนการเปลี่ยนแปลงของค่าในแกนราบเนี่ยจาก 5 มา 25 ทุกคนเห็นเลยถูกปะเห็นเลยว่ามันคือ 20 แต้มนะคะนั้น slope เนี่ยก็เกิดจากการเอาค่าการเปลี่ยนแปลงในแกนดิ่งเอามาค่ะหารด้วยค่าการเปลี่ยนแปลงในแกนราบเอามาค่ะเพียงแต่เราอาจจะหยิบหน่วยมาใส่ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ แกนดิ่งคือลบ20อะไรคะเมตร per sec ถูกไหมคะส่วนแกนราบเนี่ยคือ20อะไรคะ20 sec 20 วินาทีนะคะหารกันออกมาค่ะเรียบร้อยเลยคุณน้องขาได้ความเร่งเป็นลบ1เมตร per sec square เห็นไหมคณิตมันก็แบบมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ทีนี้เรามาดูค่ะมันเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งคือตอนจะตอบค่ะอยู่ดีๆเราเอานี้ไปตอบเลยเนี่ยมันอันตรายเราควรจะต้องมีการทวนสอบอะไรบางอย่างหลังจากที่เมื่อกี้เราหาคำตอบได้แล้วตัวเองเราหาได้แล้วว่าเอ้ยความเร่งในช่วงนี้มันเป็นลบ1ถูกไหมคะลบ1เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเราจะต้องมีเหมือนกับเป็นการรีวิวนิดนึงนะคะว่าเอ้ย e เนี่ย e ตัวสุดท้ายคือ evaluate นะ evaluate answer คือเอาคำถามเนี่ยมาดูเช็คอีกทีว่าเอ้ยที่เราตอบไปเนี่ยมันตรงไหมมันครบไหมแล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่าโอ้นะคะเนื่องจากเขาถามความเร่งเนี่ยมีขนาดเราเห็นเขาว่าขนาดตัวนี้ไหมลูกแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบลบ1ค่ะคือลบบวกเนี่ยสำหรับเวกเตอร์มันบอกทิศทางแต่ในเมื่อเขาถามแค่ขนาดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาไปตอบดังนั้นข้อนี้เนี่ยนะคะถ้าตอนสุดท้ายเราต้องเลือก choice นะคะเราเอาแต่ขนาดเราจะเลือก choice ที่เป็นขนาดความเร่งเหลือแค่1เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะไม่เอาเครื่องหมายลบที่เราคำนวณได้เมื่อกี้มาตอบด้วย เห็นไหมนะฮะเนี่ยมันเหมือนกับแบบไอ้ PVCME เนี่ยนะครับมันเป็นตัวนำทางเรา และเป็นตัวทำให้เราจบอย่างสวยงามได้ด้วย นะฮะโทษอีกทีนึงนะครับ PVCME มีอะไรบ้างคะP คือ problem อ่านโจทย์ปุ๊บรีบโฟกัสที่คำถามนะจะวงจะไฮไลท์จะดอกไม้จันทน์แล้วแต่เลย P คือ problem นะคะต้องรู้ V คือ visualize นะคะพอเราเห็นเรื่องราวปุ๊บเนี่ยมันต้องภาพมันต้องมาละมันต้องเข้าใจการดำเนินไป ซึ่งไอ้เนี่ยมาจากการที่เราเรียนแล้วเรารู้ไงว่าปรากฏการณ์นี้มันเป็นยังไงไอ้นี่กันแล้วจะเกิดอะไรต่อ พอมีอันนี้มา interrupt แล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นยังไง นะคะอันนี้มันต้องเรียนมาให้มันเป๊ะๆนะ visualize ก็จะ visualize ได้ง่ายนะคะเห็นภาพได้ง่ายนะคะตัว C คือ conceptual นะคะ conceptualize คือการดึง concept ฟิสิกส์ออกมาให้ความเร่งสูตรเป็นอย่างเงี้ย สูตรเป็นอย่างเงี้ย นะคะตัว M คือ mathematicize นะคะก็คือการเอาคณิตศาสตร์เข้ามาใส่เพื่อแก้คำตอบให้มันได้ออกมาแบบตอบอะไรได้เลขอะไร พอได้ผลลัพธ์ออกมาปุ๊บยังตอบไม่ได้ต้อง E ค่ะคือ evaluate นะคะคือการประเมินคำตอบของเราว่ามันใช้ได้หรือเปล่ามันครบมันครอบคลุมไหมมันเป็นไปได้ตามความแบบสมเหตุสมผลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะนั้นพี่ฟาร์มเนี่ยก็ได้แนะนำนะคะเขาเรียกว่าเป็น guideline ในการจัดการกับปัญหาทางฟิสิกส์นะใช้ได้กับทุกข้อเลยแต่เราค่อยๆฝึกกันไปนะคะก็คือ PVCME ตัวนี้นะคะ PVCME ตัวนี้นะคะก็หวังว่ามันจะเป็นตัวเหมือนกับว่าทำให้เราไม่เสียขวัญนะพอเราเจอโจทย์ฟิสิกส์เราชอบสะดุ้งก่อนละอ๋อไม่เป็นไรใจเย็นๆพี่ฟาร์มสอนมาว่าค่อยๆไปทีละ step อันนี้อยู่ไหนอันนั้นอยู่ไหนอันดึงอะไรออกมาใช่ไหมแล้วแถมตัวจบก็คือรีวิวด้วยรีวิวคำตอบของเราด้วยนะคะก็อยากจะฝากน้องๆนะว่าจริงๆแล้วฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นวิชาที่เราไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของสูตร นะคะแต่เราโฟกัสไปที่เรื่องของความเข้าใจไปที่เรื่องของ concept นั้นเวลาเรียนฟิสิกส์เราต้องเรียนให้เข้าใจแล้วเราต้องแบบวิเคราะห์ต่างๆได้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นขั้นตอนที่ช่วยในการวิเคราะห์โจทย์อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะก็หวังว่ามันจะช่วยน้องๆได้นะฮะก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยติดตามกันต่อไปใน episode หน้านะคะวันนี้พี่ฟาร์มมีของฝาก ของฝากคือฝากไปทวนนะคะฝากไปทวนว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาคุยกันเรื่องของกราฟ VT แล้วเนี่ยจริงๆในซีรีส์เขานะคะจะมีกราฟทั้งหมด3ตัวคือกราฟ ST กราฟ VT แล้วก็กราฟ AT นะคะมันจะมีความสามารถในการแปลงค่าไปมาหากันได้เช่นนะคะเราอยู่ที่กราฟ ST ใช่ไหมข้อมูลให้มาเป็น ST เนี่ยนะฮะแล้วเราใช้ slope นะฮะ slope ของกราฟ ST เนี่ยมันก็จะให้ค่า V นะคะพอเรามีข้อมูลเป็นเรื่องราวของค่ากราฟ VT เราใช้ slope เหมือนกับข้อนี้ที่เราทำเนาะ slope ของกราฟ VT จะให้ค่าอะไรคะให้ค่า A เราจะเห็นแล้วว่าความชันเนี่ยจะ step ค่าไปข้างหน้าไงอยู่ที่ S เนาะความชันให้ V นะอยู่ที่กราฟ V เนาะความชันให้ค่า A นะคะแล้วก็จะมีพื้นที่ใต้กราฟนะพอทตกคือพื้นที่กราฟนะฮะพื้นที่กราฟนะของกราฟ AT มันจะให้ค่าเกี่ยวกับ V แต่จะมีข้อแม้นี่มันจะเป็น delta V นะคะถ้าอยู่ที่กราฟ V เนี่ยพื้นที่ใต้กราฟมันจะให้ข้อมูลกลับมาเป็นเรื่องของ S นะฮะนี่ฝากไปทวนเป็นของฝากคือฝากไปทวนนะคะแล้วเราก็จะพบว่ากราฟที่น่าออกสอบที่สุดคือกราฟ VT ค่ะเพราะแปลงไปข้างหน้าก็ได้ A แปลงกลับมาเนี้ยก็ได้ S นางจึงเป็นกราฟที่มีเหมือนข้อมูลครบอะนะคะก็ชอบออกสอบนี้มากที่สุดเลยค่ะในเราสถิติเนาะเราไปดูมาเนี่ยเขาสอบย้อนหลังของฝากไปแล้วนะคะแล้วก็ที่เหลือก็คือฝากรายการไว้ด้วยแล้วกันนะคะก็อยากจะช่วยน้องๆในการเตรียมตัวนะคะไม่อยากให้ตุยในห้องสอบค่ะเราก็มาคุยกันนะคะว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราจะเตรียมยังไงเอา topic เนี้ยเราจะต้องระวังอะไรนะคะก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยช่วยกันติดตามตอนต่อไปด้วยวันนี้ฟาร์มก็ลาน้องกันไปก่อนสวัสดีค่ะ